อ่ะสวัสดีครับอยู่ Mobile Legends นะฮะอยู่กับ X-Borg นะฮะก็เป็นหนึ่งฮีโร่นะครับที่กลับมาใน meta นะครับเพราะว่านักแข่งเนี่ยเริ่มเอามาใช้กันนะนะเพราะว่า X-Borg เนี่ยสามารถแก้นะครับตัว อี พี เลนตัวหนาๆถึกๆได้ครับเพราะว่า X-Borg เนี่ยมี True Damage นะครับเผาเนี่ยยังไงก็เข้าฮะถึกแท้งแค่ไหน X-Borg บอกเผาได้หมดนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า X-Borg เนี่ยเราจะออกนะครับ Emblem นะครับ หรือนะฮะไอเทมแบบไหนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเลือกไปที่นักสู้ X-Borg อยู่ในวะ คือแบบฮีโร่มันเยอะจัดอะแต่ตอนนี้แม่งลายตาไปหมดแล้วว่าฮีโร่มันอยู่ตรงไหนฮะอ๋อไอไอแว่นแดงพ่อหนุ่มแว่นแดงนะครับไอเทมของ X-Borg เนี่ย ก็เดี๋ยวจัดตัว Emblem ก่อนละกันนะ Emblem ของ X-Borg เนี่ยจะเป็นนักสู้นะครับแล้วก็นะใส่ไปอันแรกเนี่ยใช้เป็นวิ่งเร็วดีกว่านะครับแล้วอันที่สองเนี่ยเป็นดูดเลือดอันที่สามเนี่ยใช้เป็นนี้เลยนะฮะเผาเผาเผาอย่างเดียวฮะ นะส่วนไอเทมนะครับของ X-Borg นะ X-Borg เนี่ยจริงๆแล้วพี่ว่า X-Borg เนี่ยสิ่งที่ยืนหยัดมากันตลอดก็คือไอเทมของ slow นะครับส่วนรองเท้าเนี่ยจะใช้เป็นกัน ซี ซี อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะใช้เป็นรองเท้าป้องกันก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็ไอเทม slow นะครับไอเทม slow ก็อ่ะเดี๋ยวไอ้นี่อีกแล้ว ไอเทม slow นะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับไอเทม slow slow นะครับแล้วก็อมตะก็ได้นะครับแล้วก็เป็นตัวของอ่าเกาะตัวนี้นะฮะเกาะตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัว X-Borg เนี่ยเคลื่อนที่ไวขึ้นนะครับแล้วก็คือไล่เผาไล่สแปมไปเรื่อยๆนะครับส่วนไอเทมตัวนี้กันเวทเนี่ยมันก็จะมีสองแบบก็คือจะเอาเป็นแบบ พี่ใช้คำไหนดีวะ จะเอาเป็นแบบของ ของ เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวคือจะเอาเป็นแบบของกันเวทแบบกันเวทใหญ่เลยก็ได้นะครับหรือกันเวทเป็นเกาะแบบนี้ก็ได้นะเพราะว่าเกาะแบบนี้ก็มันกันเวทส่วนมากมันจะออกตามสถานการณ์นะฮะส่วนไอ้อมตะเนี่ยทำไมเขาถึงออกชิ้นแรกๆกันเนื่องจากว่านะครับไอเทมของอมตะเนี่ยคือ X-Borg เนี่ยมันจะตายแล้วมันจะเกิดแล้วมีเกาะมันก็ระเบิดหนีได้อีกรอบนึงนะมันจะทำให้ตายยากมากขึ้นนะครับก็ไอเทมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ X-Borg นะฮะ จริงๆใช้ดูดเลือดก็ได้นะพี่ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายเนี่ยเขาใช้อะไรนะครับ นะนี่เราไปดูเกียร์มือโปรว่าเขาใช้ดูดเลือดกันไหม โอ้ก็ใช้นะ ก็ใช้นะก็ใช้ได้นะถ้าถ้าเขาใช้ดูดเลือดเนี่ยเราก็ใส่เป็นดูดเลือดสุดท้ายก็ได้นะอันนี้พี่ใส่ปีกมาเหนียวๆนะ อ่ะใส่ดูดเลือดไว้สักอันหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าพี่อะ รู้สึกว่าเขาอ่ะจะออกไม่ค่อยแบบสนใจกับเรื่องดูดเลือดอันนี้สักเท่าไหร่เนื่องจากตัว X-Borg เนี่ยมันก็มีดูดเลือดอยู่แล้วนะครับก็เลยคิดว่าถ้าเป็นปีกเนี่ยมันก็จะเหนียวจะถึกขึ้นอีกนะครับถ้าเวลาเลือด X-Borg เหลือน้อยอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยใส่มาเป็นอันนี้นะอ่ะลองดูนะครับใส่เป็นดูดเลือดก็ได้นะจริงๆจะเอาขึ้นมาก่อนอันที่สองอันอ่ะขึ้นมาสักอันที่แบบเนี้ยแล้วก็ สลับกับเกาะก็ได้นะครับสำหรับไอ ตัวดูดเลือดนะเพราะว่าเกาะกันเวทเนี่ยเรามีรองเท้าอยู่แล้วแล้วก็จริงๆแล้วตัวเราอ่ะมันตายมันก็เกิดอยู่แล้วแหละอ่ะ เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูครับว่า แม่มันจะรอดหรือจะเละเละเละ เละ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 เลยนะ คือเอาจริงนะมุมหนึ่งพี่ว่า Xbox เนี่ยพอออกเกาะเกิดไวอะครับมันทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่อยากจะฆ่ามันนะพอฆ่าตายมีเกาะโดดขึ้นมาตายเกิดมีเกาะโดดขึ้นมาอะไรของมันก็ไม่รู้ฮะเผาเผาขึ้นมามีเกาะอยู่อย่างนั้นนะ ก็เลยกลายเป็นตัวที่น่ารำคาญตัวหนึ่งครับสำหรับ Xbox โอ้แล้วเจอธงไทยมาแบบนี้ครับ ชี้หายแล้ว โอ้ตัวแรกมามียะชี้หายหนักกว่าเก่า พี่กดไว้เป็นพวก อี เอ็กซ์ ก่อนอ่านี่ อ่า เยเดลนักยิงสอง jungle ไม่มีแทงไม่ต้อง <laughs> น้ำตาจะไหล น้ำตาจิไหล <laughs> อ่าไม่นะ ไม่นะ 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 <laughs> โอ้ดีว่าเขายังเปลี่ยน ทำไมเปลี่ยนนี่เศร้าเลยนะ อ่าโนวาเลียเป็นโลมครับโอเคอยู่ครับ นึกว่าจะเจ๊งซะแล้ว หรือว่าจะไม่รอดซะแล้ว เปิดน้ำรอเลย เออเปิดน้ำรอเลยน่าจะร้อนแหละเกมนี้ <laughs> ไม่ไง มาแล้วฮะ ไปเลยเล่น อี พี
Five seconds till the
ก็ออกรองเท้าก่อนก็ได้ครับเพื่อเพิ่มความเร็วในการเผาตูดฝั่งตรงข้ามนะครับ นะเราก็มีหน้าที่เผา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 คีคีเผาเผาอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไปเติม เวลาเต่า เกิดอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ถ้าตามหลักเลยนะเออหลักไหนก็ไม่รู้อะนะเหมือนเดิมครับ อี พี เลนก็เดินหลบๆป่าไปก่อนก็ได้ต้นเกมไม่ต้องห้าวมากครับ เดี๋ยวแตกครับดูก่อนว่าเขาเป็นตัวอะไรครับแล้วมากี่คนด้วยฮะ ถ้าเห็นแล้วก็เผาเลยฮะฟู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  เผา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 เราได้เปรียบเรามีเกาะ เผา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 เออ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 เอาเผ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 าเอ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 า ออกกันเวทเลยครับเจอยูโดลาครับน่ารำคาญ เผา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  โอ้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 ดีฮะระยะได้กว้างขึ้นอีกนิดนึง แล้วเผาไปเรื่อยๆครับด้วยความเนี่ยฮะ ระยะ Xbox ครับมันกว้างครับแล้วก็ เดี๋ยวมันก็ไปเก็บกระป๋องเนี่ยฮะกระป๋อง ดี ดี ที มานะ เดี๋ยวมันก็มีเกาะแล้วก็พอได้เกาะมาแล้วก็ เนี่ยฮะ เกาะมาแล้ว แน่แน่แน่เอ้ยของข้าของข้ายูโดลา นิสัยไม่ดี เผาแม่งเลยนี่เนี่ย โอ้แตกเยอะ เอาเด้เอาเด้เผาด้วยเผาด้วยเอาเด้ โอ้ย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 เหมือนมีคนจะเอาเหมือนมีคนจะเอา เก็บกระป๋องก่อนเก็บกระป๋องก่อน ดูดเลือดครับดูดเลือดครับ นี่ไง นี่ไง ผมคิวนะเว้ย กลับบ้านเลย เดี๋ยวแตก เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว เฮ้ยทำไมเกาะมันขึ้นยากจังวะ <laughs> ทำไมทำไมเกาะมันขึ้นยากจังวะ ไงเล่า ได้มาแล้วครับหนึ่งคิวฮะ โหมาไม่ทันอะ อะไรยังไม่เข็ดใช่ไหมล่ะยังไม่เข็ดใช่ไหมล่ะ พี่ว่ามันเคลียร์เลนง่ายครับแล้วก็เนี่ยฮะไปเติมเลนเวลาเขาเล่น โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนทุก skill โดนทุก skill ถอยก่อนเลยฮะแน่ อะไรเรา โอ้โหมาซ้ายขวาหน้าหลังเลย อะไรจะขนาดนาด แม่งสี่ตัวเลยอ่ะคิดว่าแบบว่าแบบถอยมาแล้วนะเว้ยรับเพื่อนถอยมาแล้วเว้ยจะเข้าเลนแม่งเจอดักอีก ตายเลย อิสมันจิน่า ไม่เป็นไร นี่มันแค่ นี่มันแค่จุดเริ่มต้นไม่นะ เออไอเกาะดาบม่วงก็น่าออกเหมือนกันนะ โอ้ยยูโดลามึงก็แรงไป ไม่ได้กลัวนะครับ คือการที่คุณมี สายฟ้าอันเกรี้ยวกราดของคุณเนี่ย ผมไม่ได้กลัวคุณนะ ผมอยากเผาคุณด้วยฮะ เนี่ยฮะ เผาเลยฮะ มาดิ มาดิ เผา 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 มาดี มาดี ทำตัวไม่ดีโดนนะ เอาทำตัวไม่ดีโดนเผานะ เอาเผา เผา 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 เอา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  เอาเอาเอามาดิ มาดิ อ่ะมา มา เข้ามาดิ อ่ะเข้ามาดิ <laughs> เข้ามาดิ
やめておけ。お前を傷つけるだけだ。
โอ้โห รู้ด้วย รู้ด้วยว่าอยู่ในนี้ โอ้โห ยังจะโดน เฮ้ย เมื่อกี้มันหมดไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไปโดนอันติดอกสองอะ พี่ว่าดอกแรกมันหมดไปแล้วนะ มันโดนแบบเหลือนิดนึงนะมันจะมีมาเปี้ยงอีกนิดนึงแตกเลย เราใกล้ได้โซโลแล้วครับ คือแล้วยืนเลนเจอกับยูโดลาด้วยไง น่ารำคาญมากๆเลย ก็ได้ก็ได้สโลอันแรกแล้วนะ ก็ได้สโลแล้ว ก็ไม่น่าไปห้าวใช่ไหม เออ นั่นน่ะดิ เฮ้ย เมื่อกี้ก็ไม่ได้ห้าวอะไร <laughs> เออ เมื่อกี้ก็เคลียร์เลนปกตินะ แม่งมาเฉย อะไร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  เอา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  อะไรอะไรอะไร เอาคืนก่อน มากไปแล้ว มากไปแล้ว
The enemy has slain.
ได้ทีแล้วเอาใหญ่เลยนะ ได้ทีแล้วเอาใหญ่นะ เอาดันอยู่แถวนี้ เพิ่งตีเต่าเมื่อกี้ พี่ไม่ออกไปหรอก ออกไปเดี๋ยวแม่งล็อก
ただのガキに何を教えてくれ。
ออกอันนี้ก่อนเลยครับ อมตะครับตอนนี้ เพราะว่าเราได้นี่มาแล้ว
やめておけ。お前を傷つけるだけだ。誰が何を感じよう。
เผาเอาก่อก่อน
俺様の改造はひゃく
Your team destroyed a turret.
หาก็เอามาตากก่อนครับ ได้สโลมานี่ช่วยได้เยอะนะ ช่วยได้เยอะนะ บอกเลยเลยว่าแตะโดนนี่รู้เรื่องเลยนะ แตะโดนรู้เรื่องเลยนะ โอ้โห รู้เลย รู้เลยว่ายูโดราผ่าเจ็บแค่ไหน ยังอีก ห้าว ห้าวอีก ห้าวอีก แล้วมันกลัวซะที่ไหนแล้วนั่นน่ะ เอาดิ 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 เอาดิ
An ally has been slain. You have
อุ้ยเขาผ่าสวนมาเกือบแตก กลับก่อนครับ เดี๋ยวโดน เอาดัด ยังไม่มีก่อเกิด ถ้ามีเอาก่อเกิดจะไม่กลัวเท่าไหร่ ไปละจ้า มาเลย <laughs> ก็มาเลยครับ ผมอยู่นี่ครับ ก็มาเลยครับ เอาวะ ได้คิวคืนมาแล้ว ก็เกาะก็ยังบางอยู่นะกะแต่ว่าก็จะถามว่าบางขนาดนั้นไหมเจอยูเดลาด้วยครับเพราะตัวอื่นอาจจะไม่ได้บางก็ได้ เพราะว่าตัวอื่นมันก็คงไม่ได้มาแบบแบบเข้าใจว่ามันไม่ได้เป็นฮีโร่ระยะ อันนี้แม่ง อี พี เลนไปยืนกับฮีโร่ระยะมันก็ไม่ได้แปลกเท่าไหร่ครับที่จะเจ็บอ่ะ เพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว อะไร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 มานี่มานี่เอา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  เอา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 เผานะเผานะผมเผานะเอาเอาเผานะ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  เอาเผานะเอาเผานะเผานะผมเผานะผมเผานะ <laughs> ผมเผานะ ผมห้าวนะ เผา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  อ่าได้อมตะแล้วครับสบายชิวเลยครับรอบนี้ จริงออกกันเวทก็ได้นะถ้าเรายืนอยู่กับยูเดลาอย่างเงี้ยออกกันเวทก่อนก็ได้นะครับ จะได้แบบว่าปลอดภัยนิดนึงครับรำคาญมันนะ <laughs> อ้าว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  ไปแล้วใครจะอยู่ยูเดลามาแต่ไกลเลย ไปยูเดลาอย่ามายุ่งกลัว
Enemy has been slain. Enemy double kill.
เขาไม่ค่อยจะมาฆ่าเราเขา <coughs> เขาไม่ค่อยจะมาฆ่า <coughs> นี่ไง ต้องเติมน้ำจริง คือเขาไม่มาฆ่าหรอกเราเขาเห็นเกาะเกิดเราเขาก็ไม่อยากยุ่งแล้ว
Your team destroyed a turret.
<laughs> มีเกาะมีเกาะเกิดไม่กลัวเว้ย เอามาดิอุ้ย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 เอาดัด เอามาดิมาดิกลัวปะล่ะกลัวก็มาดิ <laughs> กลัวก็มาดิคืออะไรวะ มานี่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  กลับก่อน เย่ ไปไปไป go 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 เราจะไปเผาเรื่อยๆฮะ อะไรอะไรมาดิเผานะเอาเผานะเอา เอาเผานะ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 เอาเผา <laughs> เผานะเอาเอาดิเอาดิ มั่นใจก็มาดิเคาะเคาะ เคาะเอาออกก่อน
Turret.
บางทีผมก็ไม่ได้กลัวคุณนะ เอาดิเอาดิเออเอามาเถอะ บี ทู damage กลัวมึงที่ไหนเล่าเอามาดิมาเนี่ยมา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  มา ยังโหดอยู่แล้วตอนเนี้ย ผมไม่ได้กลัวคุณนา อย่าให้ผมต้องเผานี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนจะตาย
俺様は完璧な人間のさらに上を行く。
นี่ เราได้เกาะมาแล้วนะครับพร้อมเปิดพร้อมเปิดเกาะพร้อมเปิด ออกดูดเลือดมาก็เพื่อมายื้อให้นานขึ้นครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ดูดเลือดอยู่แล้วอะ จากตัวเอ็มเบมอะครับ โอ้แตกแตกแตกยูโดลาเกือบแล้วโอ้โหดีฟิกก่อน
ただのガキに何を怯えている。
ห้าวไงห้าวไงเกือบไปแล้ว
An ally has been slain.
เลือดสี่พันเองนะที่เหลือมันเป็นเกาะนะครับ
Your team destroyed
อ่าเราได้ขวานมาแล้วนะ จริงๆขวานเนี่ยถ้าเอาในมุมพี่นะพี่ว่าไม่จำเป็นต้องออกขวานขนาดนั้นก็ได้นะออกเป็นแบบ เขาเรียกอะไรวะเลือดเยอะๆอ่ะไอหมวกเลือดอ่ะเออ มันน่าจะโหดกว่าป่ะวะ <laughs> คือดูแล้วแบบหรือหรือแบบอะไรที่มันแบบ ไอ้นี่กว่านี้อันนี้มันแบบว่าดูแบบว่า มันก็ดูดได้แหละเข้าใจ
俺様の改造はひゃく。
เพราะว่าพี่ก็ไม่เห็นเหมือนกันว่าไอเทมชิ้นสุดท้ายอ่ะเขาออกอะไรบ้างนะ พี่ไม่มีเกาะเกิดพี่ไม่อยากยุ่งกับมัน เออมาแล้วมีเกาะเกิดแล้วมึงมาเหอะไม่กลัวมึงหรอก เขาไปบวกกันตรงกลางแล้วครับเดี๋ยวเคลียร์นี่ก่อน
An enemy has been slain.
<laughs> เคลียร์แบบถอยหลังด้วย ตรงกลางบวกอีกแล้วเฮ้ยแต่จริงๆเราดันนี่ได้นะเพราะว่าป้อมมันจะแตกแล้วอะ ดันให้คีปมันขึ้นป้อมไปอย่างเดียวก็แตกแล้ว
誰が何を感じようと関係ない。
คิดว่าเขาน่าจะมากันแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่บล็อกได้เว้ยพี่บล็อกไม่ให้มากันได้เว้ย
Your team destroyed a turret. Legendary. Shut down.
เช็ดเดียว
Double kill.
หน่วยเก็บตก เฮ้ยไม่ได้กลัวนะเราอะ ไม่ได้กลัวนะเราอะ ไม่ได้กลัวนะเราอะ ไม่ได้กลัวนะเราอะถึกเหรอถึกเหรอมาดิถึกเหรอมาดิถึกเหรอมาดิเอาเอามาดิมาดิมาดิ มาดิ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 
Legendary.
มาดิมาดิเอาเอามีเอาเอาเอาไม่ได้กลัวนะเอาเอาเอาไม่ตายนะเอา เอาดิ
Ally has been
เอาดิ เอาดิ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  ผมไม่ได้กลัวพวกคุณนะเอาโอ้มึงดูดเลือดโคตรน่าเกลียดเลยว่ะเออออกขวานดูดเลือดดูดิดูดทีละร้อยอ่ะ โอ้โคตรเกิน ตีหลอดรอเพื่อนดีกว่า อย่างเถื่อน โหดนะพี่ว่าโหดนะ แบบเป็นตัวเปิดเป็นตัวอะไรได้เลยแล้วก็ true damage มันแรงน่าเกลียดน่าเกลียดเลยแหละ แล้วก็เหนียวด้วยครับเอามาฆ่าแท้งได้เยอะเลยอ่ะ
俺様の改造はひゃくてん満点だ。破壊がもたらす。
เผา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 จะไปไหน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 จ้าไปไหนจ้า ไปไหนจ้า เลือดหมดอ่ะขอไปเติมสักก๊อกหนึ่งก่อนได้ไหม
誰が何を感じようと関係ない。
โอ้ยมันล็อกมาพี่แตกเลยน่ะ เฮ้ยมาแล้วเกาะเรากลับคืนมาแล้วไอ้น้อง เดี๋ยวต้องวิ่งไปช่วย พี่หลอดเราในการเดินทะยานเข้าบ้านก่อน อะไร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  อะไรเอาดิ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  เอาดิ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  เอาดิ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  เอาดิเอาดิเอาดิเผานะเอาเอาดิเอาดิเผานะเอา เผาอย่างเดียว เผานะเอาเผานะเอา เฮ้ย โหดว่ะ
Victory!
ก็ คือพี่ว่ามันด้วยความที่มันยืนเลนกับยูโดราด้วยมันอาจจะไม่ได้เห็นช่วงต้นเกมที่มันว้าวอะไรขนาดนั้นครับเพราะว่าสังเกตว่าช่วงต้นเกมในยูเดลาก็ผ่ามา สองสาม ทีเกาะเราก็หายเหมือนกันนะครับถ้ายืนกับ อี พี พี่ว่าสบายเลย นะครับเพราะว่าก็มันสแปมได้เรื่อยๆแล้ว อี พี มันมันเคลียร์เลนมันต้องระยะใกล้กว่ายูโดรายูโดรามันเคลียร์ไกลกว่าเดินเดินเข้าไปแล้วเราโดน skill นะครับก็โอเคครับจบคลิปนี้นี่แล้วกันนะฮะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับไปแล้วฮะบี